หนึ่งในความเคลื่อนไหวที่ได้รับการจับตามากในวันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณที่จะกลับบ้านเกิดที่เชียงใหม่นะคะ เมื่อเช้าไปไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมาแล้ว ก่อนที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ตามกำหนดที่ได้วางไว้ตั้งแต่วันนี้ และจะอยู่ที่นั่นจนถึงวันที่ 16 มีนาคมนี้ค่ะ
หลายๆกิจกรรมถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีนัยยะอะไรบ้างในคำว่ากลับบ้านในครั้งนี้นะคะโดยจะพบว่ามีกิจกรรมเช่นการพบปะญาติพี่น้องการเข้าไปไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วแต่ก็มีหลากหลายสถานที่ที่อาจจะเป็นตัวชี้วัดถึงความนิยมในตัวคุณทักษิณได้อยู่พอสมควรค่ะติดตามจากคุณอัชราโพสีนะคะรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่เชิญค่ะ
ค่ะคุณพรบดีคุณจิรชาตาค่ะรอบ 17 ปีแล้วนะคะที่นายทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะคะและทันทีที่มาถึงก็เดินทางมาที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ แห่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากมีความทรงจำค่ะขณะเดียวกันค่ะก็มีทั้งรัฐมนตรีอดีตสสรวมไปถึงมวลชนคนเสื้อแดงมาให้การต้อนรับด้วยค่ะ นายทักษิณเดินทางมาถึงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ตั้งแต่เวลาเกือบ 10 นาฬิกานะคะมีสีหน้าสดใสค่ะมาพร้อมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรแล้วก็สามีของนางสาวแพทองธารนะคะรวมไปถึงหลานสาวค่ะเด็กหญิงทิธานค่ะนายสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ทันทีที่เดินทางมาถึงนะคะก็ได้ทักทายสวมกอดนักข่าวอาวุโสคนหนึ่งนะคะที่เคยติดตามทำข่าวตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับนักข่าวที่มารอทำข่าวเป็นจำนวนมากนะคะ ทางนี้นายทักษิณยังได้พบกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาให้การต้อนรับด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าได้มีการพูดคุยในเรื่องใดบ้างค่ะมีอดีตสสพิจิตรเขต2พรรคเพื่อไทยนะคะได้นำพระพุทธรูปบารมีนั่งสมาธิมามอบให้กับนายทักษิณเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เสริมบารมีแต่ก็ไม่พบว่ามีสสหรือว่าอดีตสสในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้การต้อนรับค่ะ นอกจากนี้ก็มีมวลชนนะคะที่เดินทางมาจากศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์นะคะมารอให้การต้อนรับนะคะซึ่งมวลชนเองก็บอกว่ามาให้กำลังใจค่ะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่ครู่หนึ่งด้วยนะคะจากนั้นนายทักษิณก็ได้นั่งรถรางที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้เข้าไปข้างในนะคะแต่ว่านักข่าวไม่สามารถตามเข้าไปได้ค่ะเนื่องจากนายทักษิณไปด้วยรถรางนะคะแล้วก็ไม่มีรถรางที่จะจัดไปให้สื่อมวลชนค่ะซึ่งการเดินทางมาของนายทักษิณครั้งนี้ก็เพราะว่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์เคยเป็นพื้นที่จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ปี 2549 แล้วก็เป็นโครงการที่นายทักษิณผลักดันมาตั้งแต่สมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสสารงานต่อ จนถึงวันนี้นะก็ได้กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะภารกิจของนายทักษิณวันนี้ยังไม่จบนะคะ นอกจากนี้หลังจากเสร็จสิ้นที่จุดนี้แล้วนะคะ ก็จะเดินทางไปที่หนองเขียวนะคะ เพื่อที่จะไปดูสถานที่ก่อสร้างออกกำลังกายให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะคะ รวมไปถึงไปแม่ข่านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นภารกิจของครอบครัวนะคะ มีการได้นัดเจอครอบครัวกัน แล้วก็จะไปไหว้บรรพบุรุษสองที่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ